เสกตังค์ได้
มันคือ fake มันคือ fake มิสเตอร์บีทแก แกจะมา
ไม่คุณแค่อยู่ประมาณ
ไม่เป็นไรครับพวกพวกเรามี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 ตังค์อยู่แล้วครับพวกเราเสกตังค์ได้
ใช่
ไอ้พวกนี้ใช้แฮกว่ะเดี๋ยวบอกแอดมินเลยเอ้ยแอดมินไอ้พวกนี้มันใช้แฮกอ่ะเสกเงินด้วยตัวเอง
เนี่ย
มีแค่มิสเตอร์บิ๊กเท่านั้นที่สามารถเสกเงินได้ ผมจะเป็นตากล้องให้เอง แล้วมันจะเป็นลำโพงด้วย เฮ้ย นี่ก็มัน
ฉันมีหลายตัวตน
ทุกคนอย่าออกจากวงก็แล้วกัน
ฉันมีหลายตัวตน ให้ฉันเป็นกล้องให้ไหม
เอาพี่ม่วงออกทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ตังค์แล้ว
เอา เอา
เรียบร้อยครับเรียบร้อยคุณแพ้ครับ ขอโทษขอทีแล้วคุณเป็นผู้ชนะนะครับ เอาเงินสดไปเลยหนึ่งเท่าไหร่นะ เท่าไหร่
อ๋อไม่
อ่าช่วยด้วยคุณจะฆ่าผมทำไม
คุณโกงอ่ะ คุณก็เห็นอยู่ว่าเขาโกง
ก็ผมไม่ได้ตั้งกฎนี่ว่าห้ามไอ้นี่ผลักกันห้ามทำอะไรห้ามโกงอ่ะคุณสามารถทำได้ผมไม่เห็นบอก เออผมตายแล้ว
พี่พี่พี่กล้องรับไม่ได้
แต่ซีเรียส
อ้าว ตัวใครตัวมันเด้อ การมินตีกัน
ชอบไข่โหดอ่ะ
รับไม่ได้เพราะแพ้
คุณมันโกง
คุณเดา
ฉันรับไม่ได้
อ๋อ
เอ้มีดอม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 
นี่นะครับ
ฉันรับไม่ได้ค่ะ
เอาเอาพี่ม่วงตาย
โอเคพวกเราพาเขาไปฝังกันดีกว่า
เอา เอาอยู่ดีเขาฟื้นเอาเอาเอา อยู่ดีๆเขาก็นอน
มา มาหาเลย
รับเงินสดจากใจจริง
ถ้าถ้าคุณกล้าไปกับผม ผมจะให้เงินสดประมาณหนึ่งพันล้านดอลลาร์
อ้าว การาเมนเตการาเมนเต
กาลเวเตกาลเวเตอาบัตไฟนั้นเป็นปีบิน คุณไม่อยากได้หนึ่งพันล้านอร่อย
คุณทำอะไรผม
คุณแพ้แล้ว คุณแพ้แล้ว ตอนนี้คุณแพ้แล้ว
ตามผมไม่ทันก็แล้วกัน
พี่ม่วง พี่ก้องรับไม่ได้เพราะแพ้
เออยายยายคุณรับไม่ได้แล้วคุณทำแบบเนี้ยเออผมจะไม่ให้คุณมาออกรายการมิสเตอร์บุ๊ทอีกนะ
คุณแพ้ คุณแพ้ คุณไม่ยอมทำทำตามกฎผมเห็นไหมเนี่ย คุณไม่ได้เงินหนึ่ง
เอ้ยงานนี้ตัวใครตัวมันเด้อพี่ม่วง
หนึ่งพัน
ใจเย็นใจเย็น
หนึ่งแสนพันล้านดอลลาร์เลยเนี่ย คุณเห็นไหมคุณแพ้เนี่ย คุณแพ้ คุณก็แพ้บ้างเลยเนี่ย
เราหนีเราหนีเข้าเมืองเราหนีเข้าเมืองรัสเซียบุก
ยาก
ไอ้ไอ้พี่ก้องจะยิงคนสั่งอะว่าใครออกก็คนสุดท้ายอะไอ้ใครใครออกก่อนแพ้อะ
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เข้ามาไม่ได้ จริงเหรอหมาไม่ชอบ
งานนี้ตัวใครตัวมันเด้อ
เออตัวใครตัวมันเข้าโรงพยาบาลเลยเข้าโรงพยาบาลเลย ไปหนีเข้าโรงพยาบาลเลยทุกคน
ไปตายซะไอ้เปรต
ไอ้ไอ้รถตำรวจ ใครอ่ะ
คุณทำให้ผมแพ้
อันนั้นพี่ก้องเหรอ
เพราะว่าคุณโกง
อันนั้นพี่ก้องเหรอ ฮะ
เออก็ใช่ไง คุณ
โอ้ทุกคนไอ้กล้องมันทำผมนั่งวีลแชร์เลย
พี่ก้องพาผมไปไหนอ่ะ
กล้องมันเอาผมเข้าแบบนั่งวีลแชร์ทุกคนมาดูดิ
ผมจะดู
อ่ะ เจอกันเจอกันที่โรงพยาบาล
แป๊บนะ แต่พี่ก้องพาผมเลย งานนี้ตัวใครตัวมันเด้อพี่ก้อง พี่ก้องเอาเตียงนอนมา
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันเร็วกว่าคุณ
พี่เต้กันพี่เต้
ช่วยด้วยพี่ก้องมันเอาผมนั่งวีลแชร์เลย
โอเค ตอนนี้คุณชนะชนะการแข่งขันการกลายเป็น
เขารับไม่ได้ ถ่ายคน
ไปอยู่
คน
happy happy happy
แล้วใคร แล้วครับ
คนพิการแล้ว
เอ้ยงานนี้ตัวใครตัวมันเดอร์
เฮ้ยคุณ
กาลเมนเตกาลเมนเต คนรัสเซียมานั่งวิวแชร์ จู แต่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 
เฮ้ยพี่ม่วง เขารับไม่ได้ว่ะเออ
แต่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 
การาเมนเตการาเมนเต
วิวแชร์วิวแชร์ของฉัน มีความเร็วกว่าพวกคุณ ดูลายขี่ม้า
ต้องหาที่แอบรีบไปหาที่แอบ
อากอนดาเทกมาโฮสือได้ยศเท้าโลอากอนนา
เต้กาลเมนเต
ลานทูอาเคกโนมอ
กาลเมนเต กาลเมนเต
มอไซค์เร็วกว่าเว้ยอ้าว
มอไซค์เร็วกว่า
เดี๋ยว ผมหาอะไรมาทักกันให้
มอไซค์เร็วกว่าพ่อเนี่ย
คุณดูนะ
ไอพี่ไอพี่พี่ก็ขี่ม้ามาเขารับไม่ได้เพราะเขา
คุณไปที่ย่าเร็วคุณไปที่ย่า คุณขับรถตรงย่า
ย่าย่า ไปขับรถตรงย่าแล้วหนีพี่ก้องเลย
คราวนี้คุณ
ขับลงรถ
คราวนี้คุณหนีผมไม่ได้แล้ว
วะ
โอ้โหเร็ว
ข้างหลังมีอะไรพี่ม่วง
โคตรเร็วเลย
Let's see ready gonna take it for you
อะไรอ่ะ
กาบาโลไดโย I'ma take my car gonna see them on the type ลม home to the gate ตีน
คุณต้องขึ้นรถผมคุณต้องขึ้นรถผม
Losing losing we na he
เอาพี่ม่วงอยู่ไหนอ่ะ
raise fire shackle na gas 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 I got to just wanna yes
พี่ก้องอยู่ไหน ก้องอยู่ไหน
หยุดการหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นคุณจะตาย คุณห้ามหนีออกเมืองวูเฮเว่นไม่งั้นคุณจะไม่ได้เงินหนึ่งพันล้าน หนึ่งพันแสนล้านดอลลาร์
อ๋อไม่เป็นไรครับผมเสกตั้งได้ครับ
เดี๋ยวไอ้แบนคุณนะ
ขึ้นมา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 เร็วๆขึ้นมา
กาลเมนเตกาลเมนเตกาลเมนเต
คุณอยู่ไหน
อ๋อ
รถถังฉันเร็วกว่าคุณ
พี่ม่วงอยู่บ้านพี่อะไร
ไม่คือผมอยู่โรงพยาบาลคุณรีบขึ้นมาเลยรีบขึ้นมา
คุณเห็นไหมว่ารถถังฉันเร็วกว่าคุณ
โอ้
อ่า
no
คุณคุณอยู่ไหนครับ
ผมอยู่โรงพยาบาลครับ
เอารถถังต่อ
นี่ผมผมไม่ไหวแล้วผมจะ หนีหนีกล้อง
พี่ก้องแบบโกรธจัดอะแพ้แพ้แพ้เพราะว่าโดนเตียงนอน
ความผิดทั้งหมดคือ คือเตียงนอนทำให้เขาแพ้แล้วเขาก็ทำลายเมือง
ความผิด
ม่วงอยู่ดีๆเขา
ความผิดทั้งหมดคือ
เขาก็ตัวแล้วก็โดด
เอ็กออม
ไปเลย เขาอยากนอนแล้วตกเลย พี่ก้องอยู่ไหน
ผมรอดแล้วผมรอด
ดีแล้วครับดี
ซี่ว่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ดีแล้วครับดีแล้วครับรอดรอดกระบวนแค่ไหนครับ แล้วรถถังอยู่ไหมหรือว่ากำลังและ
ทุกคนทุกคนทุกคนถ้าถ้าใครสามารถ เอ่อ อยู่ตรงที่ที่หนึ่ง อยู่ตรงสิ่งที่ฉันทำได้ ฉันให้ไปเลยหนึ่งพันล้านดอลลาร์ ฉันอยู่ที่จุดเกิด
อาจารย์จะรู้ไหมเนี่ยว่ามันที่ไหน
ฉันอยู่ที่จุดเกิด
ผมไม่สนใจหรอกว่าจะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์สนใจว่าจะหาอะไรก็ไม่รู้
ไอ้จำเบื่อเท่าไหร่เอ้ย
เฮ้ย ใครมาเฮ้ยพี่หอมมา
จะเรียกพี่ขอบหรือว่าพี่ขอบ
คุณมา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 คุณรีบขึ้นมาไหนวะ
เอ็กออมคุณมานี่เลยคุณทำผมแพ้ด้วยเตียงนอน
พี่หอมพี่หอมช่วยด้วยไอพี่ก้องมันโกรธจัด
หอมหอมหอม หอมจากใจจริงๆหอมจากใจจริง
หอมหอมหอม
ไอออม
หอมอะไรก็หอมมะม่วง
มึงมานี่
แต่เพื่อนเล่นบูฮาเว่นกันวะเข้าไปดูดิว่าเอะไรกันวะ
มึงมานี่เลยคูแบก
พี่ก้องมันโกรธจัดแพ้เพราะเตียงนอน พี่หอมพี่หอมช่วยผมด้วย ไอ้
มึงทำกูแพ้
ก้องไม่น่าว่าถามว่าจะได้อีพี่ม่วงเนี่ย พี่พี่หอมเข้ามาเลยพี่หอม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ช่วยช่วยช่วยพี่พี่ม่วงด้วย พี่ไอพี่ก้องมันโกรธจัดอะ
มึงทำกูเข้าโหมดรัสเซีย
ตอนก่อนก่อนพี่พี่พี่ก้องอารวาสอะผมผมกับพี่ก้องอะเล่นอะไรนะห้ามอยู่ในวงใครออกวงแพ้อะแล้วผมแบบใช้ที่นอนอะ ทีนี้เขาก็อยากขึ้นผมปล่อยเขาลงออกนอกวงเขาแพ้เลยอะผมได้ตังค์เลยอะ
มึงมานี่เลยอิสระเลว
ไอพี่ม่วง พี่ก้องอยู่ไหน ไอพี่ก้องมันมา พี่หอมยังไม่ พี่หอมอยู่ไหนเนี่ย พี่อ๋ออ๋อเอ้ย กาลามินเตกาลามินเตกาลามินเตกาลา
การเป็นการเป็นพ่อมึงอะ
เดี๋ยว ว่า ไอพี่ก้องมันโกรธจัดเลยอ่ะ
นี่หน้าที่เขานั้นชอบที่สุด ใครเป็นสปีกเกอร์แมนวะ
กูคือรัสเซีย
พี่ก็
กูคือรัสเซีย
พี่หอมไม่เจอ พี่หอมอ่ะ พี่หอม
เนี่ยใคร
ไอพี่ก้องมันอาละวาดแล้วน่ะ
ยังไม่มี
เฮ้ยตังเขาไปดิเฮ้ย เนี่ยตอนนี้ขอแบบระวังอ่ะไอไอไอพี่โก้มันอาละวาดอ่ะรับไม่ได้ว่าตัวเองแพ้
กูกูคือโซเวียตที่แท้จริง
พี่ก้องเอาตังค์ไหมพี่ก้องเอาตังค์ไหมแล้วอารมณ์ดีขึ้น
พี่ออมมาดูก่อน